สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ กับทริป พม่าย่างกุ้งนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ นกแอร์นะครับ หรือว่านกสกูตนั่นเองนะครับ ก็ได้ ราคาตั๋วเครื่องบินแบบถูกมากนะครับ ก็คือ 3 คนเนี่ยไปกลับอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ ก็ เราไปกันประมาณ 3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างที่พม่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ gate นะครับ ผ่านดิวตี้ฟรีแต่เราจะน่าจะไม่มีเวลาซื้อ <laughs> เพราะคนแน่นมากนะครับ ไฟเช้าประมาณ ไฟ6 โมงเช้านะครับ คน แน่นมากสงสัยตั๋วเครื่องบินมันถูกเนาะ นี่แซนด์วิช ทำไมเป็นคนไม่กินมะเขือเทศเป็นแบบนี้ได้ไง เอามา ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ก็ คาดว่าจะใช้เวลาในการบินประมาณ 1 ชั่วโมง
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้โดยสารผมกัปตันพูดครับ ในนามของบริษัทนกแอร์ผมและลูกเรือทุกคนมีความยินดีที่ได้ต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านบนเครื่องโบอิง
กัปตันพูดพอดีเลยเนาะ
737-800 เที่ยวบิน TDD 4230นำโดยสารเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติย่างกุ้งประเทศพม่า ขณะนี้เราบินที่ระดับความสูง
ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน ย่างกุ้งที่พม่าแล้วนะครับ นี่ สนามบินก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็ตอนนี้มาถึง สนามบินย่างกุ้งแล้วนะครับ ก็ หนาวมากนะครับ แอร์ข้างในเย็นมาก เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะ สนามบินที่นี่จะเงียบๆหน่อยนะครับ คนจะไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าแออัดเหมือนสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้กำลังรอกระเป๋าอยู่ครับ อันนี้เป็นข้างนอกนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งแท็กซี่ไปนะครับ ถามเราแท็กซี่คิดประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ 10 ดอลลาร์สหรัฐนะ ประมาณ 360 บาทนะ เมื่อกี้แลกเงินนะครับ แลกเงินเราเอาดอลลาร์สหรัฐมาแลก เป็นพม่านะครับ 220 ดอลลาร์นะครับ แลกเป็นพม่าอยู่ที่ประมาณ 270,000 จาร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวก็คิดประมาณนี้แล้วกันเนาะ1 บาทเท่ากับประมาณ 30 กว่าจาร์ดนะครับ นี่แท็กซี่ที่เราจะขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับ Hotel Grand United นะครับ จะบอกว่าโรงแรมแบบว่าเป็นตึกแถวแบบนี้นะ นี่ ดู ราคาก็อยู่ประมาณคืนละ ราคาจะอยู่ประมาณคืนละพัน เท่าไหร่พี่ออ ฮะ คืนละ1,500นะครับ คืนละ1,500เป็นโรงแรมแบบเนี้ย เข้ามาในลิฟต์แล้ว
เราถ่ายลิฟต์ทำไม คนไทย
แต่ control นี่สวยอยู่นะ เป็นแบบว่า LED Ford นี่มาดู reception นี่ครับ มีเนยถั่ว มีขนมปัง มีตอนเช้า เป็นเหมือน breakfast ทั่วไป ก็จะเป็นอาหารพม่าอยู่ด้วยนะครับ นี่จะมีพริกป่นนะ
เป็นกระดูก
อันนี้
น่าจะเป็นกระดูก
กระดูกหมู
ไก่
เอาเป็นไก่ ก็จะมีข้าวผัด นะ ไข่ นี่อะไรเบคอน มีแบบเป็นอาหารฝรั่งด้วยนะครับ แล้วก็มีสลัด สลัดที่นี่เขาจะหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ พวกผลไม้ต่างๆ นี่คือโซนข้างนอกนะครับ นี่อยู่ชั้นบนสุดนะ น่าจะชั้นบนสุดหรือชั้น9นะครับ ของห้องอาหารนะครับ นี่ที่เราอยู่กันนะครับ จะเป็นแบบ เป็นตึกแถวนะครับ ค่อนข้างที่จะเมืองเก่าแก่อยู่นะครับ จะติดกับฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้น เห็นไหม ฝั่งนู้นจะเป็นท่าเรือด้วยนะครับ จะทานเป็นขนมจีนนะครับ ขนม นี่เราจะทานเป็นขนมจีนพม่า เขาบอกให้กินแบบนี้ นี่นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป เป็นเหมือนข้าวโพดทอด ข้าวโพดทอด ปึ๊บ เราชอบเราก็จะใส่เยอะหน่อย ปั๊บ จากนั้นก็จะตักน้ำซุป ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำซุปอะไร แต่ว่าอันนี้ร้อนมาก นี่นะ เป็นเหมือนน้ำแกงนะ Enough?
Yeah. Eh?
This enough?
No. Yes, please more.
Add more. เขาบอกว่าไม่พอนะครับ ต้องใส่เพิ่มไปอีก โอเค thank you.
It's okay.
โอเค เป็นน้ำซุป แล้วก็มีอะไรนะครับ Yes more. โอเค thank you. แล้วก็ใส่ผักชี แล้วก็มะนาว yes one more ใส่มะนาวลงไป โอเค thank you เสร็จแล้ว ไปทานกัน
มะนาว
หืม
มะนาวใส่
ของพี่ออมก็จะกินเป็นแบบว่าเบคอนกับมันฝรั่งธรรมดาธรรมดา ของแม่ก็กินเหมือนกัน
แม่กินข้าวไปแล้ว
ส่วนของอัน นี่ ขนมเส้น ขนมจีนพม่านะครับ เราจะชิมให้ดู กลิ่นหอมนะ รสชาติก็
แปลก
แต่คือมาพม่ามาประมาณ2 ปีแล้ว รู้ว่ารสชาติเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคนไทยมาอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารสเขาจะพูดบอกไม่ถูกอ่ะ รสเขาจะกลมๆอ่ะ เหมือนใส่ <laughs> เหมือนกินผงชูรสตลอดเวลานะ รสเขาจะกลมๆ จะกลมๆเลี่ยนๆนิดนึงอะไรเงี้ย มันคือน้ำผงชูรสนั่นเอง